สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี น้องอุ๋งเพชรแพง และ เอฟ ซี บอสโจ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าผลงาน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือ ตั้งแต่น้องได้ เดิน ทางไปทำการแสดงตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยาหกเจ็ด ที่กรุงเทพ และปริมณฑล และชลบุรีและยองบ้าง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มาจนถึงวันที่ หก ตุลา หกเจ็ด ก็ผลปรากฏว่า ที่น้องเดิน ทางทำการไปแสดง ที่ เวทีสนามเวทีไหน เอฟ ซี และ พ่อพ่อแม่แม่ของน้องก็ให้การต้อนรับทุกที่ เสมอเสมอ และ ผลงานของวันที่ เจ็ดเมื่อคืนนี้ที่อำเภอปลวกแดง ทำให้ บรรดา เอฟ ซี ของน้องหวีและ เอฟ ซี สาวน้อยเป็นแพง เป็นจำนวนมากให้การต้อนรับพร้อมและและได้ซื้อเสื้อ เป็นที่ระลึก จากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา และน้องก็ได้เซ็นชื่อบนเสื้อ ทุกตัวที่ได้ซื้อไปจากมือของน้อง สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหแฟนเพลงทำให้พื้นที่สังกะสีแตก ถ้าบอสโจพูดว่าอายะเต็มเมื่อคืนนี้ และ ตอนเย็นวันนี้ ก็คงแสดงอยู่ที่ ลานป่าเกื้อ อยู่พัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าแฟน เอฟ ซี สาวน้อยและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงที่อยู่บริเวณใกล้ๆแถวนั้นก็ขอเรียนเชิญ ไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์ฝากไว้แค่นี้และขอให้ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงกดติดตาม กดให้กำลังใจส.โรจน์อุบลนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม